สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้อง FC นะครับร้านเบนออดิโอทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับผมพบที่เก่านะครับผมบรรยากาศนะครับสินค้ามือ2นะครับ กับมื้อนี้นะครับผมกับมีนะครับ mix ดิจิตอลนะครับผมเข้ามา2เครื่องนะครับผมเป็น mix ดิจิตอลของ XR นะครับ Behringer นะครับผม XR 12นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ XR 16ตัวหนึ่งนะครับผมนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับ FA DCXT นะครับตัวนี้เข้ามาในครับตัวหนึ่งคือกันนะครับสินค้ามือ2นะครับสภาพสวยๆนะครับผมนะครับ3รายการครับผมมื้อนี้นะครับผมตัวใด ชื่นชอบตัวใดนะครับผมก็สามารถติดต่อนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับผมเบอร์โทรตารางคลิปนะครับผม ร้านเบนออดิโออำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับ ก็เริ่มต้นรายการแรกนะครับผมนี่ครับเป็น mix ดิจิตอลครับ เป็นของ XR 12ครับนี่ครับไม Behringer นะครับผม XR 12นะครับนี่ครับผมสภาพสวยๆครับ นี่ครับด้านบนนะครับสวยนะครับว่ามีตำหนินะครับนี่ครับด้านสวยนะครับ อันนี้ก็ สัญญาณเข่านะครับผม12ช่องครับสัญญาณออกนะครับนี่ครับอันนี้ mix รุ่นนี้ จะมี Wi-Fi ในตัวนะครับผมจะมีเราเตอร์ Wi-Fi ในตัวนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือว่า iPad เท่าได้เลยนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็ปลั๊กไฟนะครับผม อันนี้ด้านหลังครับนี่ครับเครื่องปี64ครับเครื่องปี64นะครับผมเครื่องประกันของแท้นะครับผม บูเช่แท้นะครับผมนะครับบูเช่แท้นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ราคานะครับผม 14,500 บาทนะครับ สำหรับ Behringer XR 12นะครับราคาอยู่ 14,500 บาทนะครับผมนี่ครับรวมส่งให้ฟรีนะครับ 14,500 บาทนะครับผมสำหรับ XR 12ครับถัดมาครับ XR 16ครับนี่ครับ XR 16นะครับผม16ช่องนะครับราคาอยู่ 18,000 กับ500 บาทนะครับผม 18,500 บาทนะครับรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับนี่ครับเป็นเครื่องแท้นะครับ เครื่องแท้ศูนย์แท้บูเช่นะครับผมนะครับ เครื่องแท้บูเช่นะครับนี่ครับ สภาพก็ อันนี้ของแท้กันนะครับเครื่องแท้คือกัน นะครับสภาพสวยๆนะครับ มีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่กำลังมองหา mix ดิจิตอลอยู่นะครับผมอยากเอาไว้ใส่การใส่งานก็ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับผมตัวนี้ของใหม่อยู่ 25,900 นะครับประหยัดไปหลายบาทอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับ 25,900 เหลือ 18,500 นะครับสินค้ามือ2นะครับผม XR 16นะครับผมมีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ แล้วกะนะครับนี่ครับอันนี้เข้ามาใหม่นะครับเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งเครื่องนะครับผมสำหรับ Power Amp นะครับ FA นะครับผมเป็นรุ่น DCXT นะครับผมนะครับสภาพใหม่ๆเลยครับนี่ครับสภาพใหม่ๆนะครับ สภาพใหม่ๆมีหนึ่งเครื่องนะครับผมนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่นะครับเท่ๆเปลเสืออยู่ลิ้นชักไอ้ตัวเงินมาแถมลูกค้าเนี่ยนะครับตัวนี้ผมขายอยู่ตัวละ 17,000 บาทนะครับผม แท่นละ 17,000 บาทสภาพสวยครับสภาพสวยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับสำหรับ FA ตัวนี้นะครับประกันเหลืออยู่10 เดือนครับ ประกันเหลืออยู่ 10 เดือนนะครับผมนี่ครับประกันเหลือ 10 เดือนนะครับสำหรับ FA นะครับ DCXT นะครับผม Power Amp 4 Channel นะครับยอดนิยมนะครับ โมแมนเสือ FA นะครับ Power Amp 4 Channel รุ่นยอดนิยมนะครับนี่ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของใหม่อยู่ราคา 19,000 บาทนะครับของใหม่อยู่ราคา 19,000 บาทนะครับตัวนี้มือ2ครับสภาพสวยๆประกันเหลือ 10 เดือนนะครับผมขายให้17,000 บาทนะครับผม 17,000 บาทนะครับแถมเสื้อแถมสติกเกอร์นะครับคือของใหม่เลยนะครับนี่ครับ ผมแถมให้นะครับเสื้อเบอร์ L นะครับผมเสื้อเบอร์ L 1 ตัวนะครับแถมให้นะครับเสื้อกับสติกเกอร์นะครับผม 17,000 บาทนะครับสำหรับ FA นะครับแท่นนี้นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับเอาไปไว้ครับเบสนะครับ แท่นเดียวนี่สบายๆได้8ดอกครับพี่น้องครับระเบียดเด้นะครับ ขันไปครับกลางนะครับได้4 8 16 ดอกนะครับผมขันครับกลาง12 นิ้วได้ถึง16 ดอกเลยนะครับแรงๆนะครับผมรับประกันยาวๆนะครับ1 ปีเต็มนะครับผมนะครับ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่นะครับสำหรับสินค้ามือ2นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้านะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมไว้น้ำด้วยครับเด้อนะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ